นะคะ จงหลอมรวมให้กายใจจิตและจิตวิญญาณชีวิตของตนเองสามัคคีกันจ้า ดำเนินชีวิตในทิศทางเดียวกันนะคะมันจะกลายเป็นพลังชีวิตที่มีคุณภาพให้ตนเอง ใช้อย่างพึ่งพาตนเองได้เสมอ โอ้เมื่อวานก็พูดนะใกล้เคียงกับวันนี้นะเมื่อวานก็ยังทิ้งท้ายด้วยอัตหิอัตโนนาโถวันนี้ก็ยังไม่พ้นเรื่องนี้อยู่ดีนะ การหลอมรวมนะจิตใจนะให้เขาเรียกว่าการหลอมรวมให้นะคะกายใจจิตและจิตวิญญาณนะของตนเองสามัคคีกันนะคะให้เป็นหนึ่งเดียวนั่นก็คือเมื่อไหร่ที่คุณคิดความรู้สึกคุณจะต้องสอดคล้องกันนะคะและคำพูดก็สอดคล้องกันการลงมือทำสอดคล้องกันนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการทำให้กายใจจิตและจิตวิญญาณไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเปรียบเหมือนท่อน้ำนะคะที่คุณจะต้องต่อท่อน้ำมันก็กลายเป็นว่านะคะท่อไม่รั่ว